วันนี้ก็มาอ่านมังงะมุมมองระดับพระเจ้าตอนที่ 40 มาดูกันเลย เลือดเสียกำลังมา กองรวมกันแล้ว แสะ อ้า กลิ่นของมันแย่มาก เลือดพวกนี้มันสะสมมาเป็นเวลานาน กลิ่นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอก พี่ชายเขาทนได้สบายสบาย จริงเหรอ เยี่ยมไปเลย พี่รู้สึกยังไงบ้าง ถึงมันจะ ยังมึนๆอยู่ แต่ฉันก็รู้สึกถึงขาได้แล้วล่ะ ตอนนี้แค่ขั้นตอนแรกเท่านั้น ยังเหลือการซ่อมแซมเอ็นร้อยหวาย เอาเลยยูฮาน เอาเลย ฉันเชื่อใจคุณ ซ่อมแซม และสมานเอ็นร้อยหวาย แม้ว่าเขานั่นจะดูอ่อนแอ แต่ พลังภายในของเขาสูงมาก แม้แต่ฉันก็ไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้แน่ ตอนนี้ภายในกำลังสมานอีกสักพักคงจะ คงที่แล้ว อย่า ฉันจะต้องกลับมาเดินได้ ต้องได้อยู่แล้ว เฮ้อ แฮะ ในที่สุดก็เสร็จสักที รู้สึกเหนื่อยชะมัด ไหนพี่ชายลองยืนขึ้นดูหน่อยสิ อะ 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 สุดยอดไปเลย พี่สามารถ กลับมาเดินได้อีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเจ้าเฮงเทียนกลับมาแล้ว หลังจาก อยู่พักฟื้นสัก3 วันก็คงกลับมาเดินได้เหมือนคนปกติแล้วล่ะ น้องชาย ขอบใจมากนะ ตอนนี้ฉันติดหนี้ชีวิต คุณแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่จำเป็นต้องจริงจัง อะไรขนาดนั้นหรอก เราก็เป็นเหมือนพี่น้องกัน การช่วยเหลือมันเป็นเรื่อง ที่จะต้องทำอยู่แล้ว อย่าซีเรียส ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นก็ได้ ฉันมีอะไรจะให้คุณด้วยละ นี่คือบันทึกเคล็ดลับต่างๆที่ฉันสะสมไว้ ฉันหวังว่ามันจะ เหมาะกับคุณอย่างแน่นอน ฉันขอบคุณมาก พี่สาวดูสิ นี่คือบ้านหลังใหม่ ที่ฉันซื้อไว้นะ ว้าว เป็นไงบ้าง มันวิเศษสุดๆไปเลยละ ตอนนี้พี่สาวคนนี้จะพึ่งพาเธอและคอยสนับสนุน และดูแลเธอในอนาคต พูดอะไรของฉันออกไปล่ะเนี่ย เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันจะดูแลคุณทุกอย่างเอง อีกสักพักพี่เจ้า พี่หลิน และก็พี่ถังจะมาที่นี่ ฉันจะไปรอรับเขาที่ข้างหน้าก่อน อิ่ม แอะ ตึม อ้า เสื้อผ้าฉันเพิ่งซื้อมา แตกผงหมดเลย โอ้ย เจ็บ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  อุ๊ย โอ้ย หัวของฉันเจ็บไปหมดละ นี่คุณเดินอะไรของคุณ ไม่มีตาเลยหรือไง ถึงได้มาเดินชนคนอื่นแบบนี้ ก็จบไปแล้วนะครับ